าวน้อยน่ะ
เวลาเพิ่นนั่นไปแสดงสดสิได้ไปนำเบิ่งอยู่หน้าเวทีนะ
ก็นี่แหละอาจจะมีสักครั้ง
อา <chuckles>
สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกๆมาดูเครื่องสำอางประตูน้ำร้อยเอ็ด
แล้วต้องมาหน้าบ้านกูเลยต้น
นี่เจ้าของร้านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แฟนคลับไหม
ค่ะ เป็นแฟนคลับนะคะ ติดตามอยู่ค่ะ
<laughs> จ้า
<chuckles>
ปุ๊กลุกกับปุ๊กลุกสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็น้องอะไรนะ
น้องอาร์ตขา
น้องอาร์ต
น้องอาร์ช
นะ
จ้า
ปุ๊กลุกแล้วก็ปวงจิ้นเปิม
น้องพวง
น้องปวง
น้องพวงเท้าใหญ่
น้องปวง น้องปวงคนจำบ่ได้
มาตลาดจ้า
ที่ตลาดดีใจไหมได้มาหาแม่แล้ว
ดีใจแม่ตื่นเต้นเลยตื่นเต้น
เอาอันนี้ออกแน่สู
ฮะ
เอาแมสออกหน่อยไม่ติด
เอา
<laughs> ตื่นเต้นเลยใช่ไหม
ตื่นเต้น
กินข้าวไม่ได้เลยใช่ไหมตื่นเต้น
หมดไปสองจาน